สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน ไปซ้ายแม่กับลูกนะ <laughs> อยู่ไสครับตอนนี้ครับ
อยู่สวนครับ
<laughs> นี่ว่าพ่อใหญ่เกตให้เจ้า
เก็บได้สำนี
โอ้ยต้องไปถามเราสักก่อนโพนนี้ยังขั้นได้ออกให้อยู่พี่น้อง
ต้องเก็บอันนี้ให้เกลี้ยงก่อนนะ ค่อยจ่ายเงินพ่อ
สัญญากันไว้แล้วเนาะ
บอกไว้แล้ว ถ้างานไม่เสร็จคือไม่จ่าย
ครับ
แล้วจะจ่ายแค่ครึ่งเดียวพอ
อืม
เพราะว่าอันที่งานนักๆที่ว่าจ้าง5,000นะบ่แม่นหยังดอกพี่น้อง 5-6,000หมดแล้วเราขอที่งานนักๆนี่คือจังไห้เราเอาตรงนี้ละออก ที่ว่าจ้างนักๆซ้ำไทยหยานะบ่เกิน500 บาท เขาเฮ็ดให้อะแค่นั้น
แต่ว่าคันสิเว้าเราดินเฮามันก็เพียงดีเนาะล่ะเนาะ
มันก็เพียงอยู่ดินมันก็ค่อยลงมาแหละ
ครับ
มันเนินแล้วมันก็ค่อย
มองมองสิเฮ็ดเฮียนนี่ก็ ถมก็สิบ่หลายเนาะ นี่พี่น้องแม่นหมดได้ที่ว่าเพชรคือหมองเกตเป็นแป้นนี่นะครับ ฝนฮอดกกม่วงบ่เดิน เฮียนสามหลังนี่ก็มันก็ปล่อยไว้บ่ได้ผู้ใดเซาทั้งสิ้น ดอกไม้ขึ้นจนเหลียงงามหมดแล้ว แม่นพ่อใหญ่แล้วก็ ไถหญ้าไว้ให้จั่งซี้ก่อนพี่น้อง ต้องเกตให้มันนั่นพุ่นละเนาะเนาะล่ะเนาะ
ต้องเก็บขึ้นเครื่องเลย
เก็บให้เกลี้ยงหมดพี่น้องเอ้ย พี่น้องก็เบิ่งเอาโลดเนี่ย5,000กว่าบาท แต่คันได้คุยกับพ่อใหญ่อยู่ เนี่ยซุ่มนี่ก็ยังอยู่นี่ครับ
ถ้าเก็บตัวนี้บ่เกลี้ยงก็คือบ่ทันละให้เงินเรานะ
คุยกับเราสักก่อนผู้เฒ่าเฮ็ดหน่อยอายุ60นี่แหละ เขาเป็นผู้ซอยบ้านนะนี่ ก่อไผ่บุญยังขั้นได้ออกขึ้นเดียวเห็นว่าไปลาพาพี่น้องยายมันก่อไผ่มันขึ้นนี่แล้วบ่นะ ก็เสียวออก ตอนนั้นเขาออกแล้วเป็นต่อ ตอนเราบ่ได้นั่นมัน
โอ้ย ก็อุ้มน่าก็เหนื่อยแล้วเนาะลูกก็เฮ็ดแบบนี้
<laughs> เออผ่านรถ มาไหน <laughs> เอ ไปพาพี่น้องย่างเด่นสวนเจ้า เนี่ยพี่น้อง
พ่อบอกพี่น้องดูว่าสวนเฮามันเป็นป่าบ่หรือจังใด อ๋อตั๊กแตน
ก็บ่ได้เป็นป่าเด้ล่ะครับ
พ่อ
<laughs> ก็ถือว่า
ตั๊กแตนไล่
น่าอยู่พี่น้องบ่ได้มีป่ามีหยังดอกครับ เนี่ย <laughs> มีป่ามาใส่นั่นก็เฮียนคน ทางอันนี้ก็เฮียนคนเก่า ลงไปหาก็แม่นบ้านชาวบ้าน
มีพี่น้องว่าเป็นป่า
นั่นก็เฮียนคน
แล้วก็ซื้อแพงด้วย
<laughs>
อันนี้ถือว่าถูกแล้วนะคะที่ซื้อเนี่ย
แม่น ที่แถวนี้ก็ประมาณนี้หมดครับ
แถวนั้นแตะบ่ได้เลย ข้างๆกันนะมีแต่ไร่ละ6-7 แสน
แม่นครับ
ไร่ละ6-7 แสนบาทพี่น้อง
ตรงนี้ผู้ใดอยากได้เพิ่นไว้ 5-6 แสนนะครับที่ทางข้าง
ของมนนี่ถือว่ามนซื้อเงินฮ้อนนี่
แม่นตอนนั้นเพิ่นฮ้อนเงิน
เพิ่นเดือดร้อนเงินเพิ่นก็เลยขายในราคาที่450,000
พุ่นทั้งหลังก็มีเพื่อนบ้านอีกหลังหนึ่งกันบ่
แต่ว่า แต่เพิ่นซื้อไว้ตั้งแต่สมัยโดนๆหลายปีแล้วน้อยเพชร
แม่นครับ
เพิ่นซื้อไร่ละแสนกว่าบาทบ่ตะกี้เพิ่นว่า บาง4-5 ปีคือหลังเด้ไร่ละแสนกว่าบาท
ครับ
แต่ว่าที่แถวนี้เขาขายไร่กันไร่ละ6-7 แสนไปเด้
โพ่นตรงนี้เนาะจังคันในเจ้าเจ็ดจังไดก็ว่าครับโพ่นดินตรงนี้
การซื้อที่ดินเฮาก็ต้องศึกษาหม่องข้างๆกันเบิดทุกคน
แม่น
มันก็พ่อใหญ่บ้านมันก็มีแต่เขาขายถือว่าถูกแล้วซุมเจ้าได้ที่หม่องนี้ มีแต่เขาย่องคนบ้านเนี่ยซุมเจ้าซื้อที่ได้ถูกเด้อล่ะเด้อถ้าแม่นแม่มีเงินแม่ก็สิซื้อเอาเพิ่นว่าจังซี่แหละแต่ว่าอันนี้
อันนั้นก็สร้างสาธารณะเลยพี่น้องนะรถก็เที่ยวตลอดใช่ไหมพี่น้อง
ถนนก็ตัดทาง
เออ
ก็ทางข้าง
ถ้าเกิดว่าในอนาคตมีคอนกรีตก็สิคักตรงนะครับทั้งพุ่นกับเขาผู้มโนลมไปย่างเบิ่งกอไผ่เดี๋ยวมันขึ้นแล้วหลายเห็นบ่ล่ะมาไหนวันเจียงรถหกล้อเขาเจ้าโอ้ดินเป็นดินร่วนอย่างดีเลยครับ
ทราย
เป็นทรายดินร่วน
ปลูกผักในงามขนาดนี้
แม่น
ทำเฮ็ดก็สิเฮ็ดอยู่เทิงพุ่นละเฮือนน่ะนี่ละเฮ็ดอยู่เทิงเลยเฮ็ดอยู่นี่ละ
กาว่าบ่ให้มันติดทางพุ่นคักให้เห็นเขาเจ้าออกไปไอ้เบิ่งใน YouTube
แม่น
เพิ่นสิบ่เฮ็ดกึ่งกลางคักเฮ็ดออกเคียงๆจักหน่อย
เนี่ยเฮ็ดตรงนี้
ตรงนี้เลยเห็นบ่ล่ะ
ตรงนี้เลย
เออ
เฮ็ดตรงนี้เลย
ครับไปย่างเด่นพี่น้อง
ต้องเอาเสามาปักหลักหัวไว้
อาจเป็นเพราะรักเธอเหลือเกิน เกินใจคนทนได้
ก็ไผ่นี่ก็ได้ละ
ก่อไผ่ตั้งข้างกันกับดินแดนของน้องน้องมันก็บอกว่าออกรถได้ว่าซั่นปรึกษากันเพิ่นก็บ่อยากเอาไว้กันเพราะว่ามันหกอ่ะย่างมาพี่นี่พี่น้องกอไผ่นี่จนขึ้นพี่น้องมึงเนี่ยตะกี้เฮาหั่นลงเลยเด้บัดนี้มันขึ้นใหม่อีกเพราะว่ามันเป็นต่อแหมทิมโคโลอยู่แล้วมันขึ้นใหม่เห็นป่ะนี่มาเบิ่งกันพี่น้องเนาะนี่เห็นป่ะพี่น้องเฮียบอกแล้วเอาไถออกอีกกันนี่ก็ได้เฮ้ยขึ้นอีกเลยเนี่ยขึ้นเป็นกอใหม่อีกแล้วเนี่ยลองดูพี่น้อง ที่อย่างนั้นเป็นตัวขี้ดินไม้ทิมโคโลอยู่นี่วันนี้มันเลยขึ้นเป็นกกอยู่แล้วข้าวเดียว นั่นก็น้องไม้ไร ทางนั้นป่าแล้วก็บอกเห็นว่าเราเผาถิ่มหมดบ่ทางติดทางสวนเพิ่นน่ะเห็นบ่ อันนี้ก็สิเอาตามออกคือกัน ตามออกเลยทางเฮาก็ได้ เพราะว่าทางนั้นยายเราก็บ่เอาป่าแล้วเราก็เผาถิ่มเห็นบ่ใหม่เครื่องหนึ่งแต่ทางในทางเฮา มีเฮียนเพิ่นอย่างมันปลูกมัน เพื่อนบ้าน วันนั้นเราปลูกมันบ่งามเลยของเราพุ่นน่ะ กำลังขึ้นพี่น้องสวนมัน อันนี้ระหว่างแล้วก็พานขี่รถขึ้นมาแล้วก็มาเล่นน้ำ มาเป็นตาย่านนะพี่น้อง วันนั้นมันก็ให้หน้าสาโทเราเต็มอยู่ ดินเพิ่นหลาย อันของว่าเพชรกระสุดมองอันเจ็ดนั่นแหละ อันเขียวๆนั่นก็เป็นของน้องเพิ่น กว้างใหญ่อยู่พี่น้อง แต่กำแพงอ้อมนี่ก็ โอ้ย มันเงินหลายเติบเนาะล่ะเนาะ
โอ้ยอย่าคำแพงเถอะ
<laughs>
เสือกฟางอ้อม
เมียนมันใหญ่โพดพี่น้องแต่ว่าการเฮ็ด หัวดีๆขึ้นถ้าเราเฮ็ดเฮียนตรงขอนไม้น่ะเนาะขอนตรงนั้นเนาะ
นี่เห็ดตรงนี้
แต่ตรงไหนแม่
ตรงนี้
มันก็ได้โจดโกดอยู่พอดีงามเลยเนาะ
จะบ่ได้ใกล้ทางเขา
แม่น
เข้าใจไหม
โอเค
เราไม่อยากใกล้ทางคน
เอ
เราติดทางสาธารณะ
ย่านเพิ่นมันอันนั่นกันเนาะ อันย่านแบบว่าหุ่นหวยกันเด้ ใกล้กันหลายบ่อิสระ
เอาเสียงดัง
เอาเสียงดัง พี่น้องว่าครับ นี่แหละที่เบาเผ็ด อันมีพี่น้อง FC เพิ่นพิมพ์มาเพิ่น FC ใหม่บ่เพิ่นบ่จักเพิ่นว่าป่าหกกะหกที่ผู้เจ้าน่ะเป็นตาย้านว่าซั่น นี่ว่าไปถ่ายเบิ่งเลยนี่มันบ่ได้มีป่าเลยพี่น้องแจ้งจางปัง นั่นก็เฮียนเขาเจ้าเฮ็ดงานข้าราชการ
เขาผู้อยู่เขาบ่ญาติ
เอออันนั้นเพิ่นก็เฮ็ดเฮียนนั่นเป็นเฮ็ดงานเกี่ยวกับมันผู้คุมเรือนจำครับผม วิวภูเขางาม อันนั้นเฮียนเฮาก็สิหันหน้าใส่วิวภูเขาเลยพี่น้องคิดเบิ่งเอาโลด เฮ้ยธรรมชาติดีเลี้ยวไปพุ่นก็ท้องไร่ท้องนาพุ่นมาทางพุ่น เลี้ยวไปท้องไร่ท้องนาเลย ครับโอเคนะ สวัสดีครับโอ้ยผมเนี่ย ล่มไร มันก็บ่ได้เป็นตาย้านนะพี่น้องไม่มีหน่อไม้วันนี้ล่ะมีหน่อไม้วันนี้
ใส่รักเสาโสนดทางในทางเทิงอยู่ไสนี่
เขาเจ้าปักแค่ว่ามุมได้ก็มุมอันนี้แล้วก็กึ่งเลย แกจะมาขึ้นกอไผ่นี่เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งเนาะพี่น้องแต่กี้มันเป็นโพนดิน โพนดินนั่นที่รถแมคโครเอามาทุ่มไว้นี่ฟ้านี่เพ้อไปเดี๋ยวขึ้นต้นเดียว นั่นเลย รถเจ็ดเขาเจ้าโอ้ในรถเจ็ดรุ่นนี้คือจะคักแต่ว่าแม่มึงดูเห็นรถเจ็ดมามึงพี่น้องพี่ คำพ่อใหญ่แดงที่เฮ็ดให้เฮาคันส่ำนี้บ่ล่ะนี่ ทำกันนะเนาะ กำลังมาเห็นบ่พี่น้องนะ ไปพี่น้อง วันนี้เฮาก็สิไปหาเว้ากับพ่อใหญ่แล้วบัดนี้ มันเป็นจังได๋ แล้วคือจังเฮ็ดโคโลเคเลไว้คือเก่า
บ่ มันก็ยังเผาบ่ได้ เราก็เผาอยู่ แต่ว่าความหมายมันต้องคอยเผาไปหั่นล่ะ ก็เอาง่ายๆ อะ ให้มันแล้วเบิด จังจ่ายเรา ถ้าเราจะเอาเงินก็จ่ายเราก่อนจัก 2,000
เออ สิเฮ็ดวิธีใด
ถ้าเกิดไปจ่ายปุ๊บแล้วบ่มาเฮ็ดเลยตายเฮา
<laughs> พี่น้อง แม่นหมด ดินครอบครัวสาวลาวบ่าวอีสานเฮานี่ครับ อันที่เป็นแปลนเป็นดินเป็นแปลนนี่แม่นหมดเด้อพี่น้อง นี่ล่ะน้ำพักน้ำแรงครอบครัวสาวลาวบ่าวอีสานเฮาที่เป็นกำลังใจให้บ่าวเพชรเฮ็ดคลิปก่อสร้างมาแล้วก็เงินเก็บอีกส่วนหนึ่งแน่ ได้ที่ตอนนี้ครับผม วันนี้หน้าที่ต่อไปก็เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานนะครับวันนี้ครับ มีส่ำใดก็เฮ็ดไปส่ำนั่นล่ะวันนี้ครับ
เฮ็ดทางที่เพื่อนเฮ็ดที่ เฮ็ดหม่องนี้ หม่องนี้มันสิเฮ็ด
มันติดทางสาธารณะก็ยังว่าใครก็ไปติดกับเจ้าเนาะ แม่น มันจังบ่ได้นั่นกันพี่น้อง ทางบนเฮาเฮ็ดกำแพงขึ้นไว้
เฮ็ดกำแพงแล้วก็ปลูกต้นหมอกต้นไม้ใส่
แม่น ปลูกต้นหมอกต้นไม้ไว้
ปลูกพืชผัก
เฮือนส่วนมากก็ประมาณพื้นที่เท่าไหร่ล่ะ เฮือนแต่ไสฮอดไสเฮ็ดเฮือนนี่ก็ได้
ก็ 130 ตารางประมาณนี้ค่ะ
อันนี้คืออัปเดตล่าสุดเลยพี่น้อง วันนี้วันที่เท่าไหร่นะวู้ ลืม 3 หรือ 4 แล้วแม่มื้อนี้ ฮะ
โอ้ย แม่เหนื่อย ครับ มาแล้ว
พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ ตัวลาพี่ลาน้องซะ
ลาไปก่อนค่ะ
ครับ สิไปหาพ่อใหญ่ก่อนครับ
ก่อนพี่น้องจ๋า
ครับ
ไปหาพ่อใหญ่ก่อน
เดี๋ยวไปหาพ่อใหญ่ก่อน ตกลงเสียวยังไง เอา
บ๊ายบาย
เดี๋ยวเราหันใส่สวนเฮานำ ให้พี่น้องเห็นสวนเฮานำ เอา
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อน
ไปได้พี่น้อง โอเคครับ